<screws> ม <cito> อซึกหว่ดจ่อยลงแหงลายพี่น <arp> ้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขูสุขคนสุมองสุบอนพ่กพผกับทรงน้องแคทคือเก่าพี่น้องเงียบแรงๆเนาะลังสิหนึ่งข่าวหนึ่งหน้าพี่น้องเลยน้องแคทกับว่ดได้คอยลงขีดพี่น้องก็ขอโทษขออไปนำพ่อแม่พี่น้องด้วยเอฟซีทุกทุกฐานลายๆเนาะ เนื่องจากวันบอสบายพี่น้องเอ้ยไอทั้งวัดทั้งไอทั้งวัดทั้งไอผัดกินยาบอดได้พี่น้องกินยาบอดได้สภาพเลยเป็นแบบนี้เมื่อวานนี้มัวหนาก็คือไอบอยนั่นแหละเนาะมันทุกข์มากยินว่าเฮาท้องขนาดเนาะยันมาเฮาอยากเค้กอยาขนาดเนาะ โทรมาของมากินเค้กบบว์สักว์ลิวเมื่อพี่น้องคิดอยากลิ้วเมื่อลมเอม,มีตัดหาสิพิ้งหนึ่งกินโดมาเมื่อคืนว,ว้าวก็สิบว่ได้เป็นความอยากพี่น้องเอ้ยค่ะขอทูดขอไพยรลยๆเดอพี่น้องเสียงกับโมสัตเจนบันไดนเนาะกะ คนำลายลายไปน้องอยาดาม่าเด้อเนาะรล้วเมื่อเฮาก็ได้รล้วเมื่อแลวมีผึนตำปูมงปูมาเขาก็บ,บริกินดอกเขาก็ก,กินแต่หอยกับน้องมินนี่กับกุ้งแลยไอ้ิ่นเป่าเค้กแลวก็กินเค้กทำแลวก็มาเอากระเจี๊ยเหลาลงไปส่งให้ย่าน้องมินนี่ นี่ก็ขึ้นน่อยบอด้กินยังปกติ้บอด้กินยังกะไอพี่น้องปกติ้บอด้กินยังกะไอมาลายมือน้องแคทก็เลยบอด้คอยลงคลิปหนึ่งเดี๋ยวว่ามันแบบเวลาวาวลายมันก็นสีไอเนาะบอด้คอยลงคลิปค่ะคันกินยายังได้ก่ะเม้นมาบอกเน่เด้อเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ากินยังได้นะเกไอเกวัดนะนะ มนมาบอกน้องเค้นแน่เพราะว่าเฮ้ากะยังหูเท่าบ่ถึงการเนาะเพราะว่าท้องแรกยังบ่มีประสบการณ์อย่างแต่ว่าเฮาเฮากัโทร่เมือถมเพราะว่ากินยาได้อยู่บ่อยยังประมาณนี้เพราะว่ากินบ่ได้พอนะแต่ว่ายาแก้ปวดนะกินได้ยุบพอนะแต่ว่าเฮากับบ่อยากเสี่ยงนะพี่น้องเพราะว่า ความเสี่ยงมันก็สูงเนาะเฮานะ่ะไมยถึงว่าความเสี่ยงสูงนะได้น้องเคทเมื่อที่เฮาไปเอ็กโก่ะพี่น้องแห่ hey, hey, กะจับหน่อยเพื่อนบอกแห่กะจับหน่อยมีซิทแบบซิลูง่ายอย่างประมาณนี้เนาะแบบเป็นยมเป็นยาเฮาคำบอกบอกว่ากินปันได้แต่ว่ากับเอฟซีกันนะซิแบบผ่านประสบการณ์มา ลายๆคนเนาะแบบว่าเคยมีลูกมียังมาลายๆคนสิหูเนาะว่ากินยังไดเน่กินยังบ่ไดเนาะกมินมาบอกน้องแค่น่นเด้อพี่น้องน้องแคทนนยังหูเทาผู้ทงการพี่น้องโษขออภัยหลายๆกันยังบ่เศร้าเนี่นี้ก็สสบ่ได้ไปหอดงานแต่งบอกไก่ บ่อเงางลายพี่น้องเลยถือซองบัดเซินนั่นแต่งเบาไก่กับสาวดาาเฮืองจัดอยู่บ้านพเลยบ้านเมียพเลยพี่น้องเป็นแนวนี้มันกกะสิบอดไปแล้วเนาะเข้ากัดจ่อยลงลายพี่น้องเลยมืน่อนีีนน้องมินนี่ระโทมาส่งของความเสียงมา ไอ okay. แคทเจ้าบัมาไปซาพรมบอกบอกร้านว่ะเฮ้ยอาบน้ำเรียลซะก่อนคือลับไปพี่นอ้องตื่นกันมาหรือฉันขำเลยเจ้าขี่ตัวข้าบอกก่อคนว่าบมอได้ว่าสีตัวผลดอกมองยังกันขึ้นนะเฮานอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยแบบแบบว่าสินรับ สีลับแล้วมันคั่นคอหยับหยามหยามหยามมาแต่ก็ไอ้ไอน้นั่นฉันสีห้าสียังผู้พี่น้องเลยเขาก็บริกริ่งอย่างแบบคั่นสีไปซื้อ,อยาแกองแกไอมากินกับโบก,ก้า,าอาณาพี่น้องทาวันน้องแคทคือบโไปหาหม,มออันนี้ก็มีส่วนนอ้องแคทบได้ปปไปพีนปปป่น้องบได้ไปหาหม,มอแบบว่าไขวัดไข่ไอธรรมดานะ อาบน้ำดูดูกระซ้าแต่พอแต่เม่เป็นบองเน,ะนาะเราก็อาบน้ำมือละ3ซสีถือมันก็เบาเบาบางไปพี่น้องเลยแต่ว่าตัวไอนี่ก็้องแคทเคยเป็นแบบเป็นแบบโดนแบบเป็นเดือนเลยนะพี่นอ้องที่ไอเนอี <c oughs> ่ยโทษก็อ,อภัยหลายๆ แต่บบมีลูกมีพวค่ะเคยเป็นแบบไม่ง่านะยน่ะเมจีใสแดงนะเรา,าเห้านะ่ะเป็นลูกปลอดหแหงเตได้มาเราอ่ะแต่เกิดเราอ่ะกันไดไอเล่โบไดหงจักเศ้าเราอ่ะมันมาคู่มืออันี่พันกินยังกับโไดมันอาซิกินได้อยู่แต่ว่าห้าหน่ะหูเท่าโบถึงการกรเลบอกก้า เนาะหมอกกาหมอกไข่กันนอนอยู่ตลรางหมวกคอยสบายอันนั้นก็ได้ตากฝนมือนะไปะเหยีย่หมดแดงตากฝนไปผู้เดียวนั่นแหละห้าหมไรไปนำดอกคิดว่าเมียอ,อยากเนี่ยเธอก็ได้หมดสบายเมียก็ แบบว่าเ้าห่างกกลแบบบ่คอยแห้งแห้งนะพี่นอ้องแบบเข้ากับบ่อยากกินแบบมาร่มปมปูว่าง่ายๆเนาะภาษาบ้านๆก็ขอบุญขอบุณเอฟซีละลายเด้ที่รับส้มเลยก็คอยติดตามส่งน้องเคทตลอดมาเนาะอย่าเฝ้าลืมกันเด้อพี่นอ้องน้องเคทบ่ได้คอยลงคลิกคปกะบ่แหละเท้ากตีบ่แหละเนาะพี่นอ้องช่วงนี้ก็ว่าละลายมันกะ คันคันหยาบหยาบมาแล้วมันก็อย่างไออย่างไอก็อย่าให้มีดามาเด้อพี่น้องโอ้ยเวลาไอกันสีผักกล้องก็ผักโบทานมันคันมันคันหยาบหยาบมาแล้วมันอย่างไอโลดจากที่น้ำหนักเคยสี่สิบหาสี่สิบหกกิโล ตอนนี้เลือแค่สี่สิบเอดสี่สิบสองพี่น้องลงแหงอะไส่วนอาการแพ้บอ,อกพี่น้องอาการแพ้ท้องนะกะยังมีอยู่กับบอกถึงกับว่าหายอยากจะสมพี่น้อง่วานนี้การใครบอกใครออกไปเอาน้ำนองเอิอนหามักม่วงเมันได้มักม่วงห,หาหาหกหมากเอาข้มากินตัเดียวเบ้อ ขั้นประเภทสมนะกินได้ตลอดประเภทตําประเภทแกงนมงนม้งนมไม้บอ่อด้วยว่าตำมะฮงมะเฮยตำข่าบอกข่าปุ่นมันสีเป็นสม,มานะพี่น้องเขาสิกินได้ตลอดแต่ตกเย็นๆมาแนี่นี่มันสีแบบขึ้นใสพี่น้องขึ้นใสแล้วมันก็นสีอยากหักยามแรงแนวนี้เขากระจายคอยได้กินยัง กนะ็ขอบุญขอบคุณอะไรนะขอบุญขอบุณสุขุสุขคนมัวว่านี่อไอ้พัดขีดวาร้านขีดวาร้านท่องละบเบาเนาะคันห้องไ้ถือกะระเบาห้องห้องไอบอยนะระเบาวแต่ว่าไปห้องไอห้องเอื่อยแลวติดปากลยห้องระเบากับสิขีดวาร้านในท่องแล้วยันล้านอยากคือสิเมนโทรมา โมากมาโมมากินเค้กบอ่อจ้ะริ้วรู้โบราณนี่กระลุกแต่บนนอนได้ต้องไปอาบนา้ำริ้วเมื่อ,อกินกินน้ำผักไม้กินน้ำผักไม้เห็นแบบวะยาพื้นบ้านเนาะนะพี่น้องแบบหากอันนั้นหางอันนี้เอามาเสกินนั่นเลยบอกใครไปหามาให้กินอาจจะกินกมันก็นดีอยู่เนาะ แต่มันดีโดดมันกะเป็นบปบพอได้ก็ขอบุญขอบุญสุขุสุขุนที่คอยบงงังแห้งเลยกะที่คอยหลับซมขีปคอยติดตามขีปน้องแคทตลอดมาเนาะด้วยทั้งทีมงานอนะไรเนาะทีมงานไอ้บอยอนะไรกขอบุญขอบุณหลายๆที่เป็นกําลังแรงเสียแรงใจให้น้องแคทตลอดมากะอย่าฟาลืมกันเนอ้อพี่น้องน้องแคทบด้คอยลงขีปกะเนือ่องจากว่าบอสบายเนาะขนาดบลลังสซีเขียวยังบ่ค่อยได้เมื่อพี่นอ้องเอ้ย หน้าควัวเลยกะตั้งวัดตั้งไอ้กันเลยแบบมันม่หมวนในกระตุนกระตูก็เลยปกคข่อยได้ไปใสเนาะขอกันกีบนาพี่น้องสบายดี